ซินเซียกลับมาแล้วคว้าเกมตัวแม่ Kingdom Under Fire ทู เตรียมเปิดเซิร์ฟเวอร์ไทยเร็ว ๆ นี้ เว็บเกมส่งเกมออนไลน์น้องใหม่ ลูนาเรีย วอริเออร์ เกมสไตล์คาวาอี้ เปิดให้เล่นโคลสเบต้าพร้อมกัน สิบสี่ สิงหาคมนี้ โคนามิมาเองจับเกมระดับตำนาน คอนทรา กลับมาลง ไอ โอ เอส เล่นได้ทั้ง ไอโฟน และ ไอแพด พร้อมเพิ่มตัวละครใหม่อีก สอง ตัว เกมเวฟ ผู้พัฒนาเกมเว็บอันดับหนึ่งจากจีน เปิดตัวทีมงานคุณภาพ พร้อมขนเกมใหม่ในคลังบุกทำตลาดในประเทศไทย พอยท์แบลงค์ เผยโฉมสนามรบใหม่ ไทเปซิตี้มอลล์ เปิดสงครามยึดศูนย์การค้าร้างใจกลางเมือง เปิดให้ลุยกันแล้ววันนี้ แอล โอ อี ออนไลน์ อัดหนักประเดิมโอเพ่นเบต้าด้วย หก กิจกรรมแจกไอเทมกระจาย ฟิชไอส์แลนด์ ตามหานักตกปลามือฉมังกับกิจกรรม เกรทฟิชเชอร์แมน ซีซั่นหนึ่ง ลุ้นรับเงินรางวัลรวมกว่า เจ็ดพัน บาท อีคลับ เอาใจสาวกเกมโดต้าทู ปิดโรงหนังเมเจอร์รัชโยธิน จัด พับสตอร์ม เปิดให้ดูการแข่งขัน ทีไอสาม บนจอยักษ์